เพื่อนเข้าสู่ความบรรลัยเลย <laughs> ก้าวแรกก็ไม่ได้กล้าละ ก้าวสองก้าวสองเพื่อนเออก้าวสามเพื่อน ไปเลยไปเลยเออ <laughs> ไหนเข้าสู่ขีดจำกัดแล้วเพื่อน <laughs> ขีดอุ้ยเอ้ารู้ได้ไงอ่ะ มึงรู้ได้ไง เอาไว้ เข้าสู่ขีดจำกัดแล้วครับ สองเอ้ย จังหวะความบรรลัย จังหวะความบรรลัยเพื่อน ไว้เฮ้ย มาได้ไงวะ เพื่อน ไปตรงนี้สิเพื่อน เดินหน้าไปสิเพื่อน เดินหน้าไป ความบรรลัยจะเกิดขึ้น โอ้ โอ้ เอาไว้ ผมต้องแซงเขาไปแล้วครับ จังหวะสู่ความบรรลัย ความบรรลัย ความอะไร ความอะไร เขาโกงเว้ยเอาเกิดมาตรงนั้นได้ไง ความอะไรครับเกิดเข้าสู่ความอะไรครับ ไปดิเพื่อนไม่มีอะไรมากมายหรอกเพื่อน ความบรรลัยเขาสู่เอ้ย ขนาดคนสร้างแมป เพื่อนเราคนสร้างแมปนะเพื่อน เข้าไปเร็วๆดิ เอ้ย ไปดิเหมียวไอเหมียว เป็นแมวจริง ก็ต้อง ผ่านจิตศูนย์กลางให้ได้ ไป มันคือสะพานหลอกเพื่อน มันคือบล็อกหลอกอันนี้จำไว้เพื่อน เรานำแล้ว ความบรรลัยจงเกิดค่ะ ความบรรลัยจงเกิด ได้อยู่ครับ ไปดีกว่าแม่ไม่มีอะไรมากมายหรอก <laughs> ไม่มีอะไรมากมายหรอกเพื่อนมันแค่ภาพลวงตา กว่าอะไร ไม่มีอะไรเลย <laughs> ไม่มีอะไรเลยเพื่อน ตอนนี้เหมียวนำแล้วครับเหมียวนำอยู่ เหมียวนำเฮ้ยมาเร็วมาเร็ว <laughs> ใครมันผ่าน ใครก็ผ่านไม่ได้ เขาถึงจะออกแมปเลยอะ คิดดูดิ ยากแค่ไหน เข้าสู่ความบรรลัยจงเคารพธงชาติสู่ความบรรลัย จงเคารพธงชาติด้วยความบรรลัยแล้วผมจะไม่โอเคไม่ตาย เอาน้ำตกก็ออก เอ๊ะ มันยากเกินใช่ไหมเพื่อน บรรลัยไหมเพื่อน มันไปดีกว่า ตาย ไม่กลัวอะไรรู้เพื่อน ไม่มีอะไรหรอกที่เราตายเมื่อกี้ก็แค่เราป้อนคำสั่งเพื่อนโอ๊ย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  ไปดีกว่า ไอ้นั่นทำไมมันเกิดใหม่ได้ตลอดเลยน่ะ เฮ้ย เฮ้ยไอ้ขี้โกงเนี่ยว่ะ เอาไว้ หมอผีมาแล้วเพื่อนหมอผีตัวเล็กมากเลยเพื่อน อะ เอาไว้เขาขี้โกงอ่ะใช้ดาว ขี้โกงใช้ดาว เขาไม่ใช้นี่หว่า เพื่อนมาตรงนี้เพื่อน <laughs> มันโดนไม้ทับเพื่อนดูดิ มันโดนไม้ทับเพื่อนมาเอาเอ๊ะ มาตรงนี้เพื่อน บอกเขาก่อนแบบเราเอง <laughs> กองไม้หล่นใส่เพื่อน อย่า เพื่อน ขัดใจไหมเพื่อน ชีวิตเข้าสู่ความบรรลัย <laughs> ยังโดนไม้ teleport วับใส่ ทับใส่เลย จงก้าวสู่ความบรรลัย ก้าวสู่ความบรรลัยดิเพื่อน ก็ตายอยู่นั่นแหละ เอาไว้ นั่นมันก้าวสู่ขีดจำกัดแล้วน่ะ แต่เราก็ไป <laughs> มันมาตรงนี้เพื่อนเอ้ย ไอโกงอ่ะขี้โกง ไม่ใช่ดาว no เจอกับคนโกงยุค90ครับ คนโกงยุค90ผมจะไม่รอเขาละจังหวะนี้ คนโกงเวทคนไม่โกงครับ ผมไป เข้ามาใหม่ดิบูแคท ไปเอามาใหม่เพื่อนคนโกงกับคนไม่โกงเพื่อน ศึกครับ ก้าวแรกยังไม่พอ ก้าวสองยังไม่โดน ก้าวสามเกือบโดน มาตรงนี้ เอามาตรงนี้ ไปดีกว่าไม่รอดีกว่าเขาโกงหรือเปล่านะเขาโกงป่ะนะ ต้องก้าวสู่ความอะไร เคารพ เอ๊ะ กันกับ ความบรรลัย ลุงโคตรเก่าเลยลุงพูดภาษาอังกฤษในแบบของลุง ABC ฟาดหน้าเต็มหัว ABC ฟาดหน้าเต็มหัว ABC ฟาดหน้าเต็มหัว จะวนทำไม จะวนทำไมวะที่ผมพูดเมื่อกี้ มีสาระครับ บุกน้ำตกนำอยู่ครับ ตอนนี้บุก บูแคทนำครับบูแคทนำครับ น้ำตกน้ำครับตรงนี้น้ำตกน้ำครับ อะไรอ่ะมันก็ง่ายๆปะ มันก็ง่ายๆปะ เดี๋ยวผมมันไหลไปด้วย อยากโดนกระบองไหมเพื่อน ยังไงนายก็ต้องตายเพื่อน ไม่มีคนที่ไม่ตายเพื่อน ก็ตายนะ
เดี๋ยวถ้าเสียงยาวที่เลข12หนูต้องเลิก
ทำไมผมเป็นโปรแบบนี้เนี่ยฮะ คนไร ไปดีกว่า อันตรายฮะโอ๊ย ตายเลย ความอะไร <laughs> เอ๊ะ ไปดีกว่า เข้าประตูนี้ดีกว่า ประตูนั้นไม่ปลอดภัยฮะ ไปดีกว่า ไปดีกว่าเข้าสู่ความบรรลัยฮะ ไป มันบรรลัยจริงๆ ไว้ <laughs> เมื่อกี้เสียงอะไรอะ ช่างมันเถอะไอ้ น่าจะเป็นกับดัก อย่างที่ผมทำไว้หรือเปล่า ผมไม่ได้โดนนะแต่เพื่อนเขาโดนนะแปลว่าเขาโกง ก็เลยจะเอากับดักเสียงมาลงโทษซะหน่อย ไปตรงนั้นก็โดนไม้ทับอะเด <laughs> เพื่อน มันอุบาทไหมเพื่อนถ้าตายงั้นอะ ชาเย็น มาอีกแล้วอ่ะ มาตรงนี้ดิโอ้โห ง่ายจะตายครับ ใครยังทำไม่ได้ <laughs> เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยดูดิโอ้โหง่ายๆเองโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย ตายคู่อ่ะ ไป อุ๊บแค่นี้ เอ้ยขี้โกงไม่ ไอ้พวกขี้โกงเจอได้ทุกที่เลยบายครับคุณผู้ชม ไอ้พวกนี้ แล้วลุงนี่คือใครอ่ะ ลุงใครอ่ะ